วันนี้เราจะมาเล่น เกม Free Fire เกม Free Fire ที่เป็นเกมยิงปืน จะมาเล่นแบบจัดอันดับกัน คลิปนี้มันไม่ใช่เพลงคน คลิปนี้ผมไม่ได้ร้องเพลงแต่เล่นเกมนะครับทุกคน นะทุกคน นี่คือตัวละครผม
I'm coming out
Bad boy bad boy บาดาบาดา bad boy ไปเล่นโหมดจัดอันดับกัน ตอนนี้ผมอยู่ rank Gold 2 ดาว เริ่ม ไปตอนรอเสร็จกันเลย เสร็จแล้ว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  let's go let's go
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
แอบ
ลงก่อนลงหน่อยลงใครลง
ไม่เล่น ขอเล่นเกมไฟหน่อย <laughs> ลงวงเหลืองอะลงวงเหลืองอะ มีแต่ศัตรูลงเยอะหน่อยนะครับ วงเหลืองจะมีศัตรูเยอะๆเลย
จะไปแล้ว เฮ้ยคนดูอยู่ อ้าวเฮ้ย หรือจะแอบ
อุ้ยต้นไม้ การตั้งค่าผมนี่ ดีเยี่ยม กระโดดเข้าหน้าต่าง
นี่
ปืน ไปเอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืน ไปเอาปืนปืนปืน
ไม่ได้ มันจะโจทย์ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนแบบติดเกม Free Fire ขนาดนั้นนะ แบบการตั้งค่าเกม Free Fire ผมก็ไม่ได้ตั้งค่าให้มันแบบ เวลาใช้ดาบแล้ววิ่งไม่ได้ทำให้แบบ ไม่ได้ทำให้มันเอาดาบไว้ข้างหลังด้วย
เดี๋ยวไปแล้วกันลูก ทุกคน
ผมไม่ได้ตั้งค่าแบบนั้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็เข้าไปค่ะลูกคน
<laughs> ผมเป็นคนแบบไม่ชอบยิงปืนเวลาไม่เจอศัตรูอะ
เราไปดูปีไม่ได้ มีโอกาสค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ปิดค่ะทุกคน
มันอยู่นิ่งๆไม่ได้เข้าใจปะ ตายเล่นเกม Free Fire มันอยู่นิ่งๆไม่ได้
เจ้าออกมาค่ะ แล้วก็หนึ่งประตูครับทุกคน ยิงไม่ยังสัตว์ทุกคน โอ้ย
ผมจะไปช้อปปิ้งผมจะไปช้อปปิ้งผมจะไปช้อปปิ้งผมคือ ชอปเปอร์ Skibidi ดับดับ
เราเล่นยาค่ะทุกคน
ผมจะไปช็อปผมจะไปช้อปปิ้ง ผมคือ ชอปเปอร์ Skibidi ตกส้วม ผมจะไปช้อปปิ้ง Skibidi ตกส้วม มีเปล่า มีช็อปเปล่า ไอวอไอวอ เข้าไปไงอะ เข้าไปไงอะ โอ้ ไอวอตั้ง เฮ้ยลืมไปมันให้ snipe มันมี snipe จะเป็นคนแล้วแหละ เฮ้ย snipe ผมเอาไม่ไหว snipe เอาไม่ไหว เฮ้ยมีลูกซอง เฮ้ยใครฆ่าเขาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปอ ผมไม่ใช้ไอวอลเปลือง เฮ้ย อัดหัว อ้าว
จะดูกันค่ะอาจีน
แม็กหมดอีก ลูกซองต้องมา
Double kill.
ลูกซองมาละ ผมจะไปเอาของ จะไป ผมอยากจะไปหาช้อปปิ้ง ผมคือชอปเปอร์ Skibidi ตกส้วม
ผมอยากรู้ แต่ว่า
แม่ปุ๋ยติดเสื้อซัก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 มันจะออกไหม ปุ๋ยติดเสื้อเนี่ย
ไม่ได้
เวลาซักน้ำซักผ้าออกไหม
ไม่
ก็ได้เหมือนจะมีของดี อุ้ยมีของดีด้วย เฮ้ยเหมือนจะเจอศัตรูเต็มเลย
ไม่
ผมจะเล่นอันหัว
Triple kill.
เด็กก็
จะเป็นนักยิงหัว เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาเป็นนักยิงหัว เอ้ย ตายแบบไม่รู้สาเหตุ ผมไม่ได้ฆ่าเมื่อกี้เอาวงแดงสวยละ สวยแล้ววงแดง แล้วไปไม่ใช่วงเขียว ถ้าวงเขียวมันจะกัดเกาะเราจะแตก
ไม่
จะยิงหัว
Quadra kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
ฆ่าหัวได้ ผมยิงหัวได้ แม็กผมไม่ไหว เอาปืนผม โอ้ย โอ้ประตูโป มันโปปะวะ มันโปปะเนี่ย คนเหมือนจะโชว์มันจะเจอคนจริงแล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่บอทอีกต่อไปนะที่ผมเจอ ถ้าเป็นบอทมันจะไม่ตั้งไอวอล มันจะตั้งไอวอล อันนี้มันไม่ตั้งไอวอล
Dominating.
หนีวงก่อนวงบีบ
ศึกนี้เดือด
โอ้โหวงบีบ หนีดิ วงบีบแล้ว อยู่ได้ไงล่ะ หนี จะกลับไปที่สะพานต่อไม่ได้แล้ว ใครยิงอะไรอ่ะทุกคน ยิงหัว
Unstoppable.
และสไตล์นักแข่ง อะไรของใช้สเต็ปนักแข่ง มันก็ยังมีหน้าโผล่หัวมา เดินมายิงหัว
Rampage.
ใครอ่ะ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
เดี๋ยวไปเที่ยว เออ
Killing spree.
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์นอนมา
Killing spree.
ทุกคน นะครับทุกคนนะครับทุกคนก็ชนะ นะ อย่าทำผมนะครับทุกคนอย่าชนะ ชนะนะครับทุกคน นะครับทุกคนชนะ มันแรงใช่ไหม3 ดาว3 ดาว
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
ได้อันนี้มา หมาป่าเดียวดายยิงหัว เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ้าวเข้ามาแล้วอะสิทุกคน เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นอันนี้กัน เลือกปืนโอเค ซองยาวอะไรเนี่ย โอเคโอเคโอเค คืออะไรโอเคอันนี้รู้อยู่อันนี้รู้อยู่ อันนี้ลากขึ้นหัวเลย เดี๋ยวผมจะลากขึ้นหัวเลย ปืนกลด้วย เดี๋ยว เฮ้ย คน ไม่ใช่บอทคน มันคือคน เอ้ยตาย ผมตายทุกคน ปืนนี้นะ ปืนนี้ดู เขาอยู่นิ่งอะไรของเขาอ่ะ ผมลากขึ้นหัวเลย ผมยิงไม่เก่งอ่ะ แพ้ครับ ทำไมไม่ตึง อยากได้ sniper เอา AK ดีกว่า เฮ้ยโป เอ้า เมื่อกี้คุณพี่กดออกเกมหรือเปล่าผมไม่เห็นคุณเมื่อกี้ เฮ้ย การตั้งค่าผมก็ตั้งค่าแบบ100ทุกอย่างเลยนะ อะไรอ่ะผมยิงตั้งหลายรอบมันไม่ตายอ่ะโป้แล้ว รอบที่5รอบตัดสินละ <coughs> ขอยิงได้สักหัวหนึ่งเถอะ เอาสกา ผมได้สกามาละ อ้าว ตาย ผมแพ้เฉยเลยครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้แล้วบ๊ายบายครับ